สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่ในรายการคริปโต1นาทีนะครับ จะวิเคราะห์ราคาภาษาเทรดเดอร์ครับ สั้นเร็วง่ายนะว่ากันที่ราคาข่าวเดี๋ยวค่อยว่ากัน ข่าวดีมาแทบตายข่าวร้ายมาแทบเยอะนะครับ แต่ราคาก็ไม่วิ่งก็มีอยู่แล้วนะครับ นี้เราจะมาดูที่วิ่งกันเพื่อที่จะกำหนดเป้าหมายสำหรับคนที่ค่อนข้างจะเล่นระยะสั้นหน่อย 4 ชั่วโมงลงไป แต่จะพูดในกรอบเวลารายวัน และ 4 ชั่วโมงแบบภาษาเทรดเดอร์นั่นแหละ เพราะกรอบที่ผมอยู่ก็คือรายวัน 1 ตัวนี้เส้นสัญญาณตัดหน้าที่ผมคือซื้อ แต่มันชนเป้าฟิโบนัชชีอย่างที่เห็นนะครับ 2.6 เอ่ยนะฮะ หรือแม้กระทั่งนะฮะ 3.25 เอ่ยนะครับ หรือกระทั่ง 4.46 4.46 เอ่ยเป็นแนวต้านที่สำคัญสำหรับ SAND เพราะฉะนั้นจะต้องระวังนะครับ ตอนนี้เขาไม่ผ่านจุดแรกนะ 2.26 เพราะฉะนั้นจะเกิดการย่อ การย่อชุดนี้มองว่าเป็นการลงหรือยังต้องบอกว่ายังแต่อาจจะมีการพักฐาน พอพักฐานรอบนี้นะเขาขึ้นไปรอบใหม่โดยที่นะครับราคาไม่ทำจุดสูงสุดใหม่ด้วยหรือไปทำเท่าเดิมนะครับหรือทำจุดสูงสุดใหม่นั่นแหละ แต่มีกรณีที่เกิดขึ้นคือ Momentum Indicator ไม่ทำจุดสูงสุดใหม่เราต้องระวังเป็นอย่างหนักนะเพราะฉะนั้นในกลยุทธ์สมมุติว่าเล่นสั้นลงไปเนี่ยการย่อลงมาเข้าซื้อได้นะครับ 2-3 จุดนะครับพร้อมจุด stop loss และเป้าหมายเป็นราคาข้างบน อย่างเช่นเมื่อสักครู่เนี่ย 2.6 นะฮะ 3 กว่าๆหรือแม้กระทั่ง 4.46 ตามลำดับนะฮะทีนี้เนี่ยถ้าสมมุติเขาจบรอบของเขาก็จะเป็นภาพแบบนี้เราคอยมารอรอบใหม่พร้อมกับนักลงทุนระยะกลางระยะยาวเช่นเดียวกัน ในขณะที่จุดเข้าซื้อเข้ามาในราย 4 ชั่วโมงสักนิดนึงก็จะเห็นภาพว่าตอนนี้เองเนี่ยการที่ราคาเข้าซื้อมีจุดสวยๆอยู่ 2 จุดนะครับ1นะครับ 1.5 หรือแม้กระทั่งจุดนี้ครับใช้จุดนี้เป็นจุดตัดขาดทุนก็ได้แล้วรอที่ 1.5 น่าจะเป็นจุดที่เหมาะสมนะครับเนื่องจากนะครับตัวนี้นะครับมันเกิด pattern นะ high เดิม resistance ครับคุณผู้ชม become support อาจจะลงมาถึงตรงนี้เสมอนะครับเพราะฉะนั้นคุณเข้าตั้งแต่ 1.5 บวกลบขึ้นไป และถ้า 1 หลุด 1.22 ตรงนี้เราตัดขาดทุนนะครับอันนี้รักษาพอร์ตการลงทุนไว้ ในทางกลับกัน การย่อล่างตั้งแต่นะ 1.75 นะครับจนถึง 1.5 ขึ้นไปอย่างที่บอกครับพาไปขายเล่นสั้นทำกำไรได้ พร้อมกับนักลงทุนระยะกลางระยะยาว เล่นสั้นเป้าแรก 2.6 ก่อนพิจารณาตรงนี้ 3.25 หรือแม้กระทั่ง 4.46 เล่นยาวถือตามสัญญาณนะครับถือมานานแล้วอยากแบ่งขายตั้งพีระมิดคว่ำลงมาแล้วแบ่งขายเป็นจุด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 ไปอาจจะขายได้ไม่หมดแต่เป็นการทยอยขายคือยิ่งขึ้นเยอะขึ้นมาสิฉันจะขายเยอะขายเยอะขายเยอะ อย่างเช่นตรงนี้อาจจะ 1% ก่อนของพอร์ตอย่างนี้ตรงนี้ 2% ตรงนี้ 5% แล้วขึ้นมาอีก 10% นะครับหลงโจ้งแล้วขายแค่ประมาณยังไม่ถึง 20% เองก็เอาทุนที่ได้มาซื้อของถูกข้างล่าง หรือไปหาคริปโตเคอเรนซีตัวอื่นที่กำลังจะวิ่งหลังจากนี้ครับ